โอเคครับผมก็กลับมาพบกับ PP เต้าคาอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราก็มีลูกค้า FC จาก YouTube นะครับผมมาติดต่อขอดู Chevrolet Sonic ปี สองพันสิบสาม เกียร์ เอ็ม ที ครับผม ก็เดี๋ยวเราให้ลูกค้าดูเบื้องต้นไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราจะพาไป test drive กัน โอเคครับผมได้เวลาพาลูกค้าไป test drive กันแล้ว ก็เดี๋ยวเรามารอดูหลังจากที่ลูกค้า test drive เสร็จนะครับผม ว่าจะชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผมแหม่ต้องบอกว่าหล่อจริงๆครับผมเชฟโรเลตคันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม มาพีพีโตคาต้องได้ลองรถนะจ๊ะ โอเคครับผมหลังจากที่ลูกค้า test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดเลยครับผม ก็รออะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะไปเซ็นสัญญากันเลยครับผม ต้องบอกว่ารถสวยและดีช้าไม่ได้ครับผมพีพีโตคาของเราจัดให้ครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้าเซ็นสัญญากันไปก่อนครับผม ก็เมื่อกี้ลูกค้าสะกิดมาว่าน้องเอ็กซ์ถ้าพี่ซื้อสดแล้วน้องเอ็กซ์จัดส่งได้ไหมก็จัดไปดีครับผมจัดส่งกันถึงที่เลยครับผม ตอนนี้เราก็ให้ลูกค้าเช็คเลขเครื่องเลขตัวถังกันให้เรียบร้อยครับผมครบถ้วน แล้วเดี๋ยวเราจะจัดส่งกันให้ถึงนครราชสีมาเลยครับผม โอเคครับผมก็รถสไลด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ช้าอยู่ใยก็เตรียมตัวจัดส่งนครราชสีมา ก็คันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ชอบแม็กสีขาว อยากได้แม็กสีดำที่เคยใส่เชฟโรเลตคันนี้ก็จัดไปเลยครับผมเราก็จัดให้ครับผมขอให้บอก ก็ได้เวลาขึ้นยานแม่แล้วครับผม แล้วก็สปอยเลอร์หลังเราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับผม ใส่ให้ลูกค้ากลับบ้านกันไปเลยครับผม ก็ลูกค้าหรือว่า FC ท่านไหนที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดง หรือว่ารถใช้งานน้อยสวยๆ แบบนี้นะครับผม เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับผมที่ พี พี โตคาทูของเราครับผม หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้านนะครับผมก็ทักมาทางเพจร้านของเราได้เลยครับผม เพจร้านเราชื่อ พี พี โตคาทู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับผม รอก่อนนะจ๊ะ FC กำลังจัดส่งให้ครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่หลัง เตรียมตัวจัดส่งจ้า โอ้โหไปแล้วกับเชฟโซนิกของเรานะครับผม แม่ สวยงามมากๆ ถูกต้องครับ งวดนี้ต้องอย่าลืมนะจ๊ะ เลขเด็ดประจำวันนี้ หนึ่งสามหนึ่งสอง จัดไป แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับผม เพราะเราจัดส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยสบายใจหายห่วง แน่นอนครับผม เพราะเราล็อกแน่นหนาทั้งสี่ล้อเลยครับผม พี่ป๊อปรถยกจัดให้ครับผม ไปแล้วครับผมได้เวลามุ่งหน้าสู่นครราชสีมารอก่อนนะจ๊ะ FC ก็รถที่ พี พี โต๊ะของเรามีให้เลือกกันอีกมากกว่า ห้าสิบ คันครับผมเข้ามาเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมมา พี พี โต๊ะคาต้องได้รถสวยถูกใจจัดไปครับผม